ข้างบ้านจ้า ดอกไม้เพิ่นปลูกไว้งามงาม
งามงามจ้ะดอกซากุระ
ดอกซากุระ ดอกดกดกสิไปหาซื้อต้นแบบนี้มาปลูกอยู่จ้า
คนญี่ปุ่นเขาเจ้ามักปลูกหน้าบ้าน งาม เต็มเลยจ้ะ ต้นนี้ก็ย่างดกเลย ดอกงามงาม เต็มเลย ข้างเทิงคนนั้นดอกสีขาว ฝั่งทางนี้สีชมพู ฝั่งทางนี้สีขาว งามงาม เนาะงามดีเนาะ ดอกไม้ ไปจ้ะ งามงาม ข้างบ้านจ้ะดอกไม้ข้างบ้าน เบิ่งเพิ่นปลูกงามดอกงาม งามอยู่ข้างบ้าน ข้างบ้านงาม จ้ะ อันนี้ บ้าน เจ้าของ ปลูกไว้คือกัน นี่อยู่ข้างบ้านก็ปลูกไว้ หน่อยหนึ่ง ดอกไม้ ข้างบ้าน ข้างบ้านก็ปลูกไว้อยู่หน่อยหนึ่งจ้า ข้างบ้าน ปลูกไว้บ่หลาย ฝั่งทางนี้ก็เพิ่นปลูก ตรงนี้งามงามจ้ะ ในบ้านเขาเจ้า งามงาม ดอกเพิ่นบานเต็ม ดอกงามงาม ที่ในบ้านเขาเจ้า ถ่ายหลายบ่ได้เขาเจ้าสิว่าเนาะ เขาเจ้าปลูกไว้ในบ้านงามงาม จ้า นี่ดอกไม้ อยู่หน้าบ้าน ปลูกไว้สามต้น ปลูกไว้สี่ต้นแล้วมันตาย ตายไปต้นหนึ่ง ย้ายต้นมันดู อันนี้อยู่หน้าบ้านจ้า หน้าบ้าน งามปะ ปลูกไว้สามต้นจ้า มีอยู่สามต้น สิวายแล้วล่ะ เพราะว่าใบมันขึ้นละจ้ะ อันนี้อยู่หน้าบ้าน อันนี้บ่องปลูก เพาะเม็ดพริกไว้ ต้นพริกอ่อน ว่าแต่มันสิขึ้นต้นอิหยัง ดอกซากุระ นี่จ้ะ อยู่หลังบ้าน ที่ปลูกไว้ ต้น
มื้อนี้ชมดอกซากุระข้างบ้านกับอยู่หน้าบ้านเจ้าของจ้า งามบ่จ้า อันนี้ดอกไม้ที่ปลูกไว้อาทิตย์ที่แล้วจ้า เพิ่นกำลังสิงาม มื้อนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ลูกอีสาน สาวอุดร ชาแนลแหน่เด้อจ้า
อยู่หลังบ้านนี่จ้า